สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ 22 นะคะ เดือนพฤษภาคมค่ะ วันนี้เราเริ่มทำงานแล้วค่ะ หลังจากพาเพื่อนที่มาจากเบลเยียมเที่ยว แล้วตอนนี้เราก็เริ่มทำงานแล้วค่ะหญ้าเต็มไปหมดเลยนี่ค่ะ คุณสามีกำลังถอนรากถอนโคนนี่ค่ะ Mon amour bonjour.
Bonjour mon cœur.
Bonjour je t'aime.
Moi aussi.
Bonjour à tout le monde.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
ครับทำงานพรวนดินอยู่ใช่ไหมคะถางหญ้า
ครับ ตัดหญ้า
ถาง
ทางหญ้ามีเยอะ
ใช่ค่ะ เยอะเยอะค่ะเยอะมาก
เยอะเยอะเยอะ
นี่ค่ะ เราช่วยเหลือต้นอะไรคะ ต้นอะไรคะ
ต้นพริก
อ่าฮะ
นี่ก็ต้น
มะ
มะเขือ
วาลาต้นพริกกับต้นมะเขือเรา นี่ค่ะ แปลงนี้ค่ะ
นี่ก็ ต้นอินทผลัม
อินทผลัมใช่ค่ะ นี่ค่ะ ก็เราไม่ได้ทำงานกี่วันคะ Don't work how many day?
โอ้1 อาทิตย์
ใช่
ใช่
<laughs> หนึ่งอาทิตย์ไม่ได้ทำงาน
วันจันทร์หน้า อาทิตย์หน้า
ใช่ค่ะ อาทิตย์ที่แล้ว
ใช่
last week ago อาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้ทำงานเลย
จันทร์ที่แล้ว
ตั้งแต่วันจันทร์ที่แล้ว แล้วเพิ่งจะทำวันนี้ <laughs> เพราะว่าเรามัวแต่take
ตา
care เพื่อนเพื่อนเพื่อนเรามาจากเบลเยียมนี่ค่ะ ตรงนี้เราทำเสร็จแล้วเห็นไหมคะ สะอาดค่ะ ไม่มีหญ้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาฟางมาใส่ค่ะ เนี่ยแปลงเนี้ยค่ะ นี่ค่ะสะอาดแล้วค่ะเห็นไหมคะพริกเราออกดอกเต็มไปหมดเลยโอ้สวยมากค่ะเขางามมากๆนี่ค่ะ ดอกโอ้โหขอบคุณพระเจ้าค่ะ นี่ค่ะมะเขือค่ะ เห็นไหมคะมะเขือออกดอกเต็มเลยเนาะนะมูเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราเก็บไปส่งน้องเก๋เหมือนเดิม นี่ค่ะโอ้โหนี่ค่ะมะเขือค่ะ น้องเก๋ เดี๋ยวเก็บไปส่งนะคะ พริกด้วยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ที่จะให้ดูก็เนี่ย เดี๋ยวเราจะถางไปเรื่อยๆนี่ค่ะหญ้าเต็มไปหมดเลยค่ะ เขียวขจี <laughs> คุณจะมีถางหญ้านี่ค่ะ โอ้โหหญ้ายาวมาก ยาวจริง ๆ ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะช่วยเหลือค่ะ ยาวเลยค่ะ อันนี้ก็ต้น กระเพราค่ะ ปลูกเยอะมันก็ต้องคิดหน่อยเนาะเนี่ยค่ะมะเขือออกลูกเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ต้องเก็บนะคะ darling ที่นี่ we don't touch because pumpkin
ครับ
ใช่ she make flower นี่ค่ะมะเขือ
ยกให้
อุ้ยมะเขือน่าทานมากๆค่ะนี่ ว้าว นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยมะเขือสวยกำลังออกลูกเต็มเลย ว้าว ดีใจจัง โอเค เดี๋ยวขอตัวทำงานก่อน เดี๋ยวเราไปดื่มกาแฟก่อนเนาะโมนามู โอเคไหมคะ
Ah ouais.
เอาบอยเฮ้ย มาลา bye bye จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บค่ะสวัสดีค่ะ
จุ๊บจุ๊บครับ
ขอบคุณค่ะ โอเค สวัสดีค่ะค่ะนี่ค่ะ เช้าวันใหม่นะคะ วันนี้ เราทำต่อเนื่องค่ะ ช่วยเหลือต้นพริกต้นมะเขือเรา ได้เยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ คุณสามีก็ถอนรากถอนโคนอีกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เราช่วยต้นไม้ของเรา ว้าว เชอแตมบองชู
Bonjour mon amour สวัสดีทุกคนครับ
<laughs> สวัสดีทุกคนครับ เช้าวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ23
วันที่
23 อ่ะล่ะ
23 ใช่
วันที่ 23
พฤษภาคม 256
พฤษภาคม 2566 ใช่ค่ะ ต้นไม้เรา ต้นมะเขือต้นพริก ช่วยเหลือใช่ไหมคะ ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้เราทำให้เสร็จ โอเคไหม
ไม่รู้ครับ
Yes เสร็จค่ะ
เสร็จ
Yes โอเคค่ะ นี่ค่ะก็เหลือประมาณนี้เองแนวนี้ เมื่อวานคุณสามีก็ทำเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้คือเหลือแค่ตรงนี้แนวนี้นะคะ ที่เป็นหญ้าเยอะๆเนี่ยค่ะ หญ้าเยอะมากเลยแนวนี้ แล้วก็เมื่อวานนี้คุณสามีตัดหญ้าช่วยช่วง ประมาณสัก10 โมงกว่าๆ10 โมงเช้าเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ โล่งหมดเลยนี่ค่ะ ตรงนี้เรา <coughs> ขอโทษค่ะ หญ้าของเราแถวนี้คือโดนตัดหมดแล้วนี่ค่ะ กองพะเนินเทินทึกเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แนวนี้สะอาดหมดเลยค่ะ สะอาดหมด ทั้งแปลงเลยค่ะ ทั้งแนวนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมที่คุณสามีตัดหญ้านะคะว่าถึงไหน เดี๋ยวก็ต้องตัด ต่อให้เสร็จเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตัดมาถึงตรงนี้ เพราะว่าตอนที่ยังไม่ตัดก็คือแบบนี้ค่ะ ยาวเห็นไหมคะ ที่มองเห็นนะคะ ยาวแบบนี้เลย ยาวมากๆค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราตัด ฝั่งนู้นเสร็จแล้วเราก็เหลือฝั่งนี้นี่ค่ะ หญ้าแบบงามมาก นี่ค่ะ ให้ชมแบบแนวนี้อย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหมคะหญ้าเต็ม ส่วนฝั่งนู้นไม่มีหญ้าแล้ว สะอาดมากมาย นี่ค่ะ เราช่วยกัน โอเค ขอตัว ทำสวนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว เสร็จแล้วจะให้ชมอีกรอบนึง แล้วก็ จะให้ชมว่างามแค่ไหน เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ตรงนี้ฟักทองกำลังเลื้อยอยู่ ตรงนี้ก็มีฟักทองค่ะ นี่ค่ะ เราโดนเขาเขาก็ เฉาตาย โอเค mon amour enjoy bye bye ครับ
บ๊ายบาย
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็พาชมต่อเนื่องนะคะ เราถางหญ้ากันเสร็จเรียบร้อยค่ะ แปลง ที่ช่วยเหลือต้นมะเขือต้นพริกเรา ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่คุณสามีแล้วค่ะ ตัดหญ้าค่ะ นี่ค่ะ ตัดหญ้าแล้ว mon amour อะเล
สวัสดีครับ Bonjour mon amour.
ค่ะ ตัดหญ้าใช่ไหมคะ
ครับผมทัดยา
โอเค ไหนโชว์สิ
กับอันนี้
กับเครื่องตัดหญ้า
ดีมาก ดีมาก
โอเค ลองตัดสิคะ โชว์โชว์
ไม่อยาก
ไม่ยากค่ะ นี่ค่ะ ตัดหญ้าค่ะ เครื่องตัดหญ้าง่ายๆ เบาๆค่ะ เราสั่งจาก Shopee ลูกสาวสั่งให้ ที่เคยบอกไปแล้ว เราใช้เครื่องตัดหญ้านี่แหละค่ะ ช่วยเรา ค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละเราก็ นี่ค่ะ พาชมนะคะ ที่1 ชั่วโมงที่แล้วให้ชม ไปที่ว่า เต็มไปด้วยหญ้าตอนนี้เกลี้ยงเกลาค่ะ <laughs> เห็นไหมคะสะอาดสะอ้าน เกลี้ยงเกลาหมดเลยค่ะนี่ค่ะ ต้นมะเขือต้นไม้ของเราก็สดชื่นค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอา ฟางมาใส่นะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เราก็เก็บไว้ให้ฟักทองเราเลื้อย เนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ สวยงาม แบบ ของเราค่ะ สวยแบบของเราดูแลกันแบบนี้แหละค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ก็ เราก็มีสแลนค่ะ เห็นไหมคะ ต้นไม้ของเราก็ จะได้แบบว่าไม่โดนแดดเต็มที่ เนี่ยค่ะหญ้ากองพนเนินเทินทึกค่ะเต็มไปหมดเลย มีตั้งหลายกองค่ะ คือเขาสูงมากเลยอะค่ะ นี่ค่ะ โอเค ว้าว ตอนนี้รู้สึกว่าสดชื่นมากเลยสะอาด โอเคค่ะฟัก แตงโมเห็นไหมคะ แตงโมของเรานี่ค่ะ1 ลูก 2 ลูกค่ะ อู้ได้ทานแตงโมอีกแล้ว ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณสามี bye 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 ค่ะออตุลมอ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ จุ๊บจุ๊บค่ะ สวัสดีค่ะ